กราบสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาขอแนะนำหูฟัง in-ear รุ่นใหม่จากค่าย DUNU ที่มีชื่อว่า DUNU ZEN DUNU ZEN นั้นเป็นหูฟังที่ประกอบไปด้วย1 Dynamic Driver ซึ่งเป็นหูฟังตัวที่ 2 ของค่าย DUNU ที่ใช้ Driver แบบ Dynamic เพียงแค่ตัวเดียว ถัดมาจากตัวท็อปอย่าง DUNU Luna ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นหูฟัง in-ear ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง และได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากจากนักรีวิวทั้งในไทยและต่างประเทศ และถ้าให้พูดถึงสเปคของเจ้าตัว DUNU ZEN นั้นก็ไม่ใช่เล่นๆกันเลยนะครับ DUNU ZEN นั้นใช้ driver ชนิด Dynamic ขนาด 13.5 มิลลิเมตรเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นในการขับเสียง โดยแผ่นไดอะแฟรมหน้า driver นั้นเป็น Nano DLC ที่ใช้เบริเลียมเคลือบ และมีโดมตรงกลางเป็นแมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอย ชุด driver ใช้แม่เหล็กนีโอไดเมียมแบบพิเศษ ที่ให้กำลังสนามแม่เหล็กสูงกว่า 1.8 เทสลา ที่ได้รับการปรับแต่งมาอย่างประณีตโดยเทคโนโลยี Eclipse body หูฟังทำจาก Stainless Steel S316 ซึ่งทนทานให้ผิวสัมผัสที่หรูหรา นอกจากนี้นะฮะ DUNU ยังใส่ใจการสวมใส่ของผู้ใช้ โดยใช้เทคนิค ISIS ช่วยระบายแรงดันภายในหูฟัง ทำให้ผู้ใส่สามารถสวมใส่ฟังเพลงได้เป็นระยะเวลานานโดยที่ไม่อึดอัดเลย และอุปกรณ์ที่เราจะได้รับมาภายในชุดของเจ้าตัว DUNU ZEN ตัวนี้นะครับผมก็จะมีตัว body ของ DUNU ZEN กระเป๋าหนังแบบซิปรูดสีน้ำเงินโลโก้ DUNU สำหรับเก็บหูฟัง ซองตะข่ายกันกระทบสำหรับตัวหูฟังเพื่อไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนขณะเก็บหูฟังไว้ด้วยกัน สายสต็อกหูฟังรุ่น DUW03 โดยมีสเปคเป็นสายถัก 8 เส้น ตัวนำทองแดงชุบเงินของฟูรุกาวะแบบ Single Crystal SPC ที่มีโครงสร้างแบบ List ไม่ขึ้นเขียวเมื่อเวลาผ่านไป หัวปลั๊ก 3 แบบ ประกอบไปด้วยขนาด 3.5 แบบ Single End และขนาด 2.5 และ 4.4 แบบ Balance จุกซิลิโคนสีดำเนื้อนิ่มและหนึบ มี 3 คู่ ไซส์ S M และ L ให้เสียงเบสที่หนักแน่น จุกของทางแบรนด์ DUNU แบบแข็ง สีเทา มีความทนทาน ย้วยยาก ให้เสียง balance 3 คู่ จะมีไซส์ S M และ L จุกสีขาวของทางแบรนด์ DUNU เด่นในเรื่องของเสียงร้องมี 3 คู่ด้วยกัน ไซส์ S M และ L จุก Memory Foam เคลือบแว็กซ์ ไซส์ M 1 คู่ แปรงทำความสะอาด อะแดปเตอร์สำหรับแปลงจากช่อง 6.3 ไป 3.5 คลิปหนีบสาย อะแดปเตอร์สำหรับเครื่องบิน ผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาดเจ้าตัวหูฟัง ก็ขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เสียงคุณภาพที่ดีขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ย ลองเพิ่มงบซื้อจุก FiiO 002 ดูนะฮะ ในชุดนั้นเนี่ยจะแถมจุก Spin Fit ด้วย ซึ่งมีราคาเพียงแค่ 690 บาทเท่านั้น โดยจุก Spin Fit นั้นนะฮะจะเป็นจุกที่สามารถหมุนได้ 360 องศาด้วยกัน ใส่ได้สบายหู กระชับหูกว่าเดิม ช่วยยกระดับเสียงย่านเบสและเสียงแหลมให้เด่นชัดขึ้น หรือถ้าหากใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม และถ้าพูดถึงในส่วนของงานประกอบนั้น ถือว่าทำได้ดีและประณีตมากๆเลยทีเดียวครับ สัมผัสทั้ง body หูฟังและสายแล้วรู้สึกแพงสมราคาจริงๆ ไม่มีขอบคมหรือร่องรอยที่ประกอบกันไม่สนิทเลยแม้แต่น้อย ในส่วนของสายสต็อกนั้นเป็นทองแดงชุบเงินแบบคริสตัลเดี่ยวอย่างดี สีเงินและดำถักสลับสี 8 เส้นเข้าด้วยกัน และที่สำคัญมีโครงสร้างแบบ list ที่มีการเคลือบกันออกไซด์ ดังนั้นใช้ไปนานๆเนี่ยไม่ขึ้นเขียวอย่างแน่นอนครับ ในตัวของ Modular Plug ที่ใช้ถอดเปลี่ยนหัวแจ็คก็ใช้งานง่าย มีการล็อกอย่างเป็นระบบ เวลาใส่ขั้ว MMCS เข้ากับตัวหูฟังจะเหลือร่องไว้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ให้ใช้อุปกรณ์ช่วยถอดได้อย่างสะดวกมากขึ้น และถ้าให้พูดถึงคุณภาพเสียงของสายสต็อกนั้น ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยล่ะครับ ดีจนไม่จำเป็นที่จะต้องอัปเกรดสายเลยแม้แต่น้อย ซึ่งแต่เดิมแล้วเนี่ย สายสต็อกของ DUNU ZEN นั้น คือสาย DUNU รหัส DUW03 ซึ่งมีราคาแยกจำหน่ายอยู่เส้นละ 7,990 บาท สามารถที่จะใช้งานไปก่อนได้สักระยะหนึ่ง แล้วเราค่อยอัปเกรดสายคุณภาพดีๆอย่าง Noble หรือ Blanche และในเรื่องของความสบายในการสวมใส่ โดยส่วนตัว body ของ DUNU ZEN นั้น ออกแบบมาได้เข้ากับทรงหูของผมเป็นอย่างพอดีเลยล่ะครับ แน่นกระชับดี ไม่หลุดง่าย และมีลักษณะแบบ low profile ที่แนบไปกับตัวหูของผม ไม่ยื่นล้นใบหู ใส่นอนตะแคงไปๆมาๆได้อย่างสบายและไม่อึดอัดเลยล่ะครับ และในเรื่องของย่านเสียงของเจ้าตัว DUNU ZEN นั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยล่ะครับ โดยในส่วนของย่านต่ำนั้น เบสจะเป็นเบสที่เก็บตัวไว ลงได้ลึกดีมากๆ ถ่ายทอดเสียง sub bass ได้ชัดเจนไม่บวมและเบลอ ลูกของเบสจากกลางๆค่อนข้างใหญ่ เป็นไปตามเพลงที่บันทึกมา ช่วงหัวโน้ตความคมและโฟกัสของโน้ตเบส DUNU ZEN นั้นทำออกมาได้ดีมากๆ และตำแหน่งเบสที่จะโดนผลักไปหลังหัวค่อนข้างไกล ทำให้ไม่รู้สึกว่าเสียงย่านนี้เนี่ยจะมาบดบังเวทีหรือกวนเสียงย่านอื่นๆเลย ย่านต่ำของ DUNU ZEN นั้นทำออกมาให้ฟังได้กับทุกแนวเพลง ตั้งแต่ Acoustic Pop Jazz Vocal R&B Audiophile หรือไปถึงเพลงที่เน้นจังหวะแบบ EDM Rock Metal ย่านต่ำของเซนนั้นเรียกได้ว่าเอาอยู่ทุกแนวเพลงเลยล่ะครับ และในส่วนของย่านกลางนั้น เสียงร้องของเซนนั้นจะสะอาด ชัดถ้อยชัดคำดีมากๆ ทั้งเสียงร้องหญิงและเสียงร้องของผู้ชาย เสียงร้องโดยรวมมีความใสสะอาด ไร้สากเสี้ยน ตำแหน่งเสียงร้องของเซนนั้นจะออกมาทางด้านหน้า เป็นร้องที่เหมือนเสียงร้องที่อยู่ด้านหน้าเรา และร้องเข้ามาหาตัวเรา ซึ่งต่างกับหูฟัง IEM ทั่วๆไป ที่ให้เสียงร้องที่ออกจากตัวเราไปทางด้านหน้าเรา เสียงร้องนั้นเนียน รายละเอียดดี และมีอาการเสียดหูน้อยมากๆ เสียงกีตาร์ในโน้ตสูงๆนั้นทำได้ดีมากๆเลยล่ะครับ ส่วนเสียงกีตาร์ในโน้ตต่ำๆนั้น ตั้งแต่สายที่ 3 ลงไป อาจจะรู้สึกบางอยู่เล็กน้อย แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความคมชัดและ image ที่จับต้องได้ ในด้านของเสียงสูงนั้น Zen จะให้เสียงสูงที่สดใส คมชัด เป็นประกาย และลากปลายเสียงได้ไกลโปร่ง รายละเอียดยิบย่อยทำได้ดีมากๆ เกินกว่าที่คิดว่าจะเป็นหูฟังเพียงหนึ่ง Dynamic Driver เสียงสูงของ Zen นั้นจะอยู่ห่างจากหัวไปทางด้านข้างพอสมควรนะฮะ ทำให้ไม่รู้สึกถึงความพุ่งบาด โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นเสียงสูงที่สวยมากๆ รายละเอียดดี แต่ไม่บาดหูเสียดหูแม้แต่น้อยเลยล่ะครับ โดยในเรื่องของอะคูสติกเสียงของเจ้าตัว DUNU ZEN ตัวนี้นะฮะ จะกว้างและลึกสมดุลกัน โดยที่ด้านกว้างนั้นถือว่ากว้างมากๆ ยิ่งเครื่องเล่นที่มีประสิทธิภาพในการถ่ายทอดด้านกว้างได้มาก Zen นั้นก็จะให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนตามประสิทธิภาพเครื่องเล่นไปได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนด้านลึกนั้นจะแบ่ง layer ได้ดีมากๆ แยกแยะชิ้นดนตรีได้ชัดเจนไม่ทับกัน ความเป็นดนตรีสูง มิติโดยรวมดูอลังการโอ่อ่าเลยล่ะครับ และสำหรับเจ้าตัวหูฟัง DUNU ZEN นั้น ถือเป็นหูฟังในช่วงระดับ Mid End กึ่งๆ High End ที่ให้ซุ้มเสียงใหญ่โตอลังการ ในราคา 23,900 บาทนี้ ผู้รีวิวกล้าพูดได้เลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไปทุกบาทอย่างแน่นอน ไม่ใช่แค่เรื่องเสียงที่ให้โทนเสียง overall ครอบคลุมทุกแนวเพลง และมีเนื้อเสียงคุณภาพสูงๆในทุกๆย่าน ให้มิติการแยกแยะโดดเด่น แต่ทั้งอุปกรณ์ที่ให้มาอย่างครบครัน สายสต็อกคุณภาพสูง จุกที่ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ เรียกได้ว่าซื้อแล้วครบ จบในตัวเดียว เป็นหูฟังที่ผู้รีวิวมีความเห็นว่าให้มิติอะคูสติก และการแยก layer ดนตรีที่ดีที่สุดในแบรนด์ DUNU ที่เคยทำออกมาเลยล่ะครับ ก่อนจะจากกันไปนะ ขอทิ้งท้ายอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้าตัว DUNU ZEN เนี่ย ควรจับคู่กับเครื่องเล่นเพลง หรือ DAC Amp ในระดับที่ค่อนข้างสูงขึ้นมาสักหน่อย จะให้ประสิทธิภาพของหูฟังได้อย่างเต็มที่ โดยขอแนะนำเป็นรุ่นดังนี้นะครับผม HiBy R2 ราคา 3,990 บาท หรือจะเป็น Shanling M3X ราคา 11,990 บาท FiiO M11 Plus LTD หรือจะเป็น FiiO M11 Pro Shanling M6 Pro New HiBy R6 2020 โอเคครับทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะฮะ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และให้กำลังใจพวกเราด้วย และอย่าลืมคิดถึงหูฟัง คิดถึง Holysai ร้านขายหูฟังคุณภาพดี ต้อง Holysai สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ